เอาสิ ลุงตู่มาสวยคูณเจ็ด เฮ้ย แล้วมาอีกไงจังหวะนี้โอ้ยเราเต็มจอฮัลโหล what the fuck แล้วมันมาอีก
ไม่ใช่คนติ๋มนะ
แล้วมันลงอีก
โอเค
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
อะไรนะ
เฮ้ย มันเอาแล้วมันเอาจาด มันเอาจาด
Yeah คำเตือน motherfucker สิบแปดปีขึ้นไปเปร่าเปร่า รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายแล้วมาเตือนคุณคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อเหมาะสมกับคนตัวเล็กๆไอ้ที่มันเด็กๆไอ้ที่มันยังเล็กไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรอะไรมันเป็นยังไงตัดสินด้วยตัวเองยังไม่ได้ทางรายการจึงขอว่าให้ผู้ปกครองมาช่วยเช็ค
ก็กราบสวัสดีคุณดูทุกท่านเลยนะครับวันนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้าเกมของสภาดิโก้นะฮะลุงตู่นั่นเองนะฮะ มาเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับนะ อันดับแรกผมจะทำให้ดูว่า free game เป็นยังไงนะครับเออเริ่มจากซื้อ free game ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ถ้าจะให้ free game มันลงแล้วก็นะวิธีให้ free game มันลงไม่ยากนะครับ อ่าอ่า <coughs> มา เริ่มต้นจากคูณหนึ่งก่อนเลย แล้วดูโอ้โอ้ เฮ้ย เปิดแรกมากับ big win เลยเหรอ เกินไปอะเปล่า เรามาอีกสวยแล้ววายเต็มจอล่อเต็มแข้งไอ้เหี้ย
ไม่รู้ยังไม่รู้
เกินเกินเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย เกินไปอะเปล่าฮัลโหล มาอีก แล้วคิวมาแล้วว่ายมาต่อเพื่อนเอ๋ยเจมาต่อสวยๆเลยเพื่อนมา คูณเก้าอยู่นะครับผมนะจังหวะนี้คูณเก้าคูณเก้าคูณเก้า เบิ้ม ไอ้เฮียสงสัยจะหมดยุคแล้วว่ะ อือ
ไม่รู้ยังไม่รู้
โอ้โห แล้วดูวาย เสียงใครวะ เสียงใครวะเมื่อกี้ เสียงไอ้ตู่เหรอ ไอ้โต ใช่เสียงเองหรือเปล่า เออ มา มาอีก มาเฮ้ยมาจะมาจะมาจะจะจะเจยเจยเจย
ไม่รู้ยังไม่รู้
สวย มา หมดแล้ว ซื้อไปเจ็ดร้อยได้มาหกร้อยโคตรคุ้มเพื่อนๆไอ้ตู้แดงหมด เชี่ย สวย เออ มา เรามาประเดิมเป็ดยี่สิบกันบ้างนะฮะ
พ่อก็รักศาสตร์ครับ
ใครพูดเที่ยอะไรวันนี้ มา หลอนไปเองหรือเปล่าเออดูจนหลอนนะแล้วถามหายอดถอนได้ไง ถ้าท่านไม่ฝากอ่ะเออถามหาไม่ได้หรอก มาอีก โอ้โห โอ้โห โอ้โห
พ่อกรักฟ้าครับ
อ๋อเสียงในสภา ขออนุญาตซื้ออีกรอบ ไป หมดดาก จังหวะนี้มือนี้หมดดาก มาเพื่อน เพื่อน
ฟ้ารักพ่อ
สวย
อะไรนะ
ไอ้เฮียบอกอีกสิบสอง free spin ฟรีได้ฟรี เฮ้ย เอาเรื่องมาอีก มาอีกเพื่อนเอ๋ย มาอีกเพื่อนเอ๋ยเพื่อนเอ๋
พ่อกรักฟ้าครับ
ย ไป เอาสิ ลุงตู่มาสวยคูณเจ็ด เฮ้ย เรามาอีกไงจังหวะนี้โอ้ยเราเต็มจอฮัลโหล what the fuck แล้วมันมาอีก
ไม่ได้คนติ๋มนะ
แล้วมันลงอีก
โอเค
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
อะไรนะ
เฮ้ย มันเอาแล้วมันเอาจัด มันเอาจัด มันเอาจัดเลยตู่มันเอาจัดเลย มา เราไปอีกจังหวะนี้โอ้โหเราได้วาย เจมาสวย แล้วมันมาอีกไง มันมาอีกหรือเปล่าคูณสิบห้าแล้วนะเพื่อน
อะไรนะ
คูณสิบห้าแล้วเพื่อน เฮ้ย ไอ้เหี้ยเขาทุกเปิดระเบิดทุกไม้ หาแบบนี้ที่ไหนไม่ได้อีกแล้วหาแบบนี้ที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนอกจากที่นี่ที่เดียว มา
อะไรนะ
สวย อือหือ ฮันนี่ <laughs> ได้ยินเสียงอะไรด้วยก็ไม่รู้ มาอีก แจ๋ว โอ้โห เสียดายสีแดงมันไม่ลงนะเมื่อกี้นะถ้าสีแดงมันลงแล้วปึ๊บบัมพัมเบ้กันไปอีกนะ
อะไรนะ
นั่นเพื่อนอะไรนะกูจะไปรู้เหรออะไรนะใครพูดอะไร ฮะ กูรู้สึกว่าเสียงนี้มันคุ้นๆนะฮะ
พ่อกรักฟ้าครับ
เออ มา สี่พันสี่เข้าไปแล้วเพื่อนเอ๋ยเหลืออีกสิบเปิด และกูยังเหลืออีกสิบเปิดแล้วดูจังหวะนี้
พ่อกรักฟ้าครับ
เออ ยังกับพาราดอนไอ้สีเขียวอ่ะหน้าตาเหมือนพาราดอนเลยเพื่อน มา เฮ้ย อือคูณยี่สิบหกเข้าไปแล้วเพื่อนเลย คูณยี่สิบหกเข้าไปแล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เยดโด ไอ้เฮียเกลือหมดครับผม ไอ้ซาด ได้กำไรโคตรดีนะครับเพื่อนนะ ห้าพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันยังไงก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ